ยังอยู่ในบรรยากาศเฮ็ดบุญคือเก่าหั่นล่ะค่ะแต่ว่าสิพาไปเบิ่งทางสกลนครบัดนี้ไปเบิ่งบรรยากาศทางพุ่นเนาะค่ะ
ครับ อืม
พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศนะคะหลั่งไหลร่วมบุญค่ะ ถวายและกะเชิญปลียอดทองคำส่วนที่ 3 ค่ะ ขึ้นประดิษฐานบนองค์พระธาตุเชิงชุมค่ะ อยู่ที่บริเวณลานด้านหน้าองค์พระธาตุเชิงชุม วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารอำเภอเมืองสกลนครค่ะ นางสาวพิมพัทราวิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม เป็นประธานพิธีถวาย แล้วก็เชิญปลียอดทองคำส่วนที่ 3 ค่ะน้ำหนักร่วมนี่ 8 กิโลกรัมเลยเด้อค่ะ
อืม ครับ
ขึ้นประดิษฐานบนองค์พระธาตุเชิงชุมค่ะ พร้อมนำกล่าวถวายพระพรชัยมงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ค่ะ โดยมีพระเทพสิทธิโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8 เจ้าอาวาสวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารเป็นประธานสงฆ์นะคะ พระราชวชิราธรเจ้าคณะจังหวัดสกลนครมหานิกายกะได้นำคณะสงฆ์ในจังหวัดสกลนครนี่เข้าร่วมพิธีคือกันค่ะ
ครับโดยนายชูศักดิ์ รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครครับพร้อมด้วยรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนครรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครก็ได้ให้การต้อนรับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่เดินทางมาเข้าร่วมพิธีครับมีหัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรมครับตลอดจนศาลทหารตำรวจอัยการหัวหน้าส่วนราชการอธิการบดีนายอำเภอข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเหล่ากาชาดแม่บ้านมหาดไทยจิตอาสาพระราชทานพุทธศาสนิกชนชาวสกลนครแล้วก็จากสปป.ลาวนี่ก็เข้ามาร่วมพิธีเป็นจำนวนหลายเลยครับ
ตาสะออนค่ะ
ครับ
แล้วปีนี้เป็นปีพิเศษคือว่าเนี่ยแหละค่ะ เป็นปีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 นะคะก็เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คณะสงฆ์จังหวัดสกลนครก็ร่วมกับจังหวัดสกลนคร พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสกลนคร แล้วก็มูลนิธิพุทธภูมิธรรมนะคะ ร่วมไปถึงคณะกัลยาณมิตร ผู้ที่มีจิตศรัทธาในการบริจาคเงินแล้วก็ทองคำเนี่ยค่ะ
ครับ
ดำเนินการหุ้มทองคำบริเวณส่วนปลียอดพระธาตุเชิงชุม ส่วนที่ 3 ค่ะ โดยวิธี electroforming ว่าซั่นค่ะ
อ่า
บนแผ่นสแตนเลสนะคะ โดยใส่ทองคำทั้งหมดเนี่ย 8 กิโลกรัม หรือว่าทองคำ524 บาท 80 สตางค์ค่ะ เป็นน้ำหนักทองคำเนี่ยค่ะ
อืมนะครับ
ที่เอาขึ้นไป
เออ
อุ้ยฟังแล้วขนคิงลุก
ครับ
มื้อนั้นมีโอกาสติดตามโครงการยุทธศาสตร์ปปช.ไปทางสกลนครเพิ่นก็ขึ้นนั่งร้านอีหยังเรียบร้อยก็เป็นซี่สงสัยว่าเอ๊ะเพิ่นสิเฮ็ดอีหยังบัดใดเพิ่นสิอัญเชิญปลียอดทองคำ8
ครับ อืม
กิโลกรัมนี่ล่ะค่ะ
อืม
ขึ้นไปไว้เทิงยอดพระธาตุเชิงชุม ผู้ใดมีโอกาสเด้อพี่น้องคุณผู้ชม ไปกราบไปไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ เป็นพระอารามหลวงพร้อม เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองพร้อมนี่แหละค่ะ เห็นบ่เพิ่นเชิญขึ้นไปเนี่ย
ครับ อ่านข่าวไปนำสาธุไปนำเพิ่นนำ
แม่นตัวค่ะเฮาบ่ได้ไปเนาะเนี่ย เพิ่นเฮ็ดขึ้นไปจังซี่ล่ะโอ้ตาสะอ่อนคือจังอันยกซอฟ้าบ้านเฮานี่ล่ะเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นส่วนของปลียอดพระธาตุว่าซั่นเถาะ อนุโมทนานำเพิ่นค่ะ
สาธุ